สวัสดีครับ ผมจะมาอธิบายเรื่องหลักการทำงานของรถเครื่องกลบำรุงทางนะครับ นี่คือรถอัดหินรุ่น ศูนย์เก้า สิบหก ซี เอ ที ซึ่งกำลังทำงานอัดหินซ่อมทางอยู่นะครับ หลักการเบื้องต้นในการทำงานของรถอัดหิน จะต้องมีการป้อนค่าระดับราง หรือค่ายกราง และการป้อนค่าดัดราง การทำงานเบื้องต้นจะอาศัยการยกระดับรางรถไฟขึ้นมาแล้วบิดอัดหินใต้ท้องหมอนรองรางให้แน่น พร้อมกับดัดราง ทำให้รางสมบูรณ์แข็งแรงมั่นคงปลอดภัยต่อการเดินรถ จากนั้นเราจะมาดูตัวเลขข้างรถนะครับ ศูนย์เก้า คือซีรีส์หรือรุ่นรถ จะมีตั้งแต่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด และ ศูนย์เก้า สิบหก หมายถึงจำนวนใบบีเตอร์จำนวน สิบหก ใบ ซี เอ ที คือชื่อย่อ Continuous Acting Tamper
Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
จอด้านซ้ายมือก็จะเป็นจอแสดงค่าระดับตามขวางนะครับ ถัดมาก็จะเป็นจอแสดงความเร็วนะครับ ก็คือชุด Satellite นั่นเองครับ นี่คือชุด Sat และชุด Tamp นะครับ เป็นตัวควบคุมความเร็วในการอัดหิน และการเคลื่อนที่เป็นสเต็ปอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
Going to the end of time, I can see the deadline. I swear perfect. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for story.
Be sorry for me, 'cause I just perfect story.
ลำดับที่สองคือรถเกลี่ยหิน Regulator ทำงานเกลี่ยหินโดยการโกยหินจากสองข้างทางโดยใช้ใบเกลี่ยหินจากด้านข้างขึ้นมาให้เสมอหลังหมอน
The star falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline.
ขั้นตอนต่อมาจะใช้ใบดันหินจากด้านหน้าลงแล้วดันหินที่กองไว้เป็นการดันปาดหินให้เรียบ หินก็จะเต็มเสมอหลังหมอน
For me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you were running for me, but I managed for story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.
สังเกตหินที่อยู่ด้านนอกนะครับ ก็จะล้นเข้ามาในส่วนด้านในของรางนะครับ หินก็จะปาดเรียบแล้วก็เต็มทุกๆช่องหมอนนะครับ ในขั้นตอนต่อมาจะมีการลงยางปั่นหินหรือปัดหินในส่วนของด้านหลังสุดของรถเกลี่ยหินนะครับ ปัดหินให้เรียบสวยงามและง่ายต่อการบำรุงรักษา เช่นการตรวจสอบเครื่องยึดเหนี่ยว แต่เนื่องจากยางปัดหินไม่เพียงพอต่อการใช้งานจึงไม่ได้มีวิธีการปั่นหินแสดงให้ดูนะครับลำดับที่สามคือรถสั่นหิน Stabilizer จะทำงานเป็นคันสุดท้ายในกระบวนการซ่อมทาง โดยจะมี roller clamp จับรางขนาดใหญ่และชุดสั่นหิน ซึ่งจะทำหน้าที่ใช้แรงกดและการสั่นสะเทือน ทำให้หินโรยทางเกิดการเรียงตัว เหลี่ยมหินจับตัวกันดีขึ้น ไม่ก่อให้เกิดช่องว่างของหินโรยทางทำให้สภาพทางแน่นขึ้น เป็นการยืดอายุการใช้งานของสภาพทางและรอบบำรุงทาง